สวัสดีค่ะ ช่องเจี๊ยบสะใภ้อีสานเนาะวันนี้พาเข้าครัวอีกแล้ว เมนูง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ ไม่ยุ่งยาก วัตถุดิบก็ไม่เยอะนะคะ วันนี้มี ผัดพริกแกงกุ้งเนาะอืมบางคนอาจจะเคยกิน ผัดเป็นผัดพริกแกง เนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนมา อันนี้เจี๊ยบซื้อมาขีดหนึ่งขีดหนึ่งก็ห้าสิบบาทเนาะสตอ ได้เยอะอยู่นะคะเขาปอกมาให้เลย กุ้งกุ้งนี่ ตีไปแปดสิบ แปดสิบเก้าบาทพริกแกงซื้อมาสิบบาทแต่ว่าก็แบ่งแบ่งได้ ก็ถ้าเมนูนี้งบก็ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ กินได้สองคน ใส่น้ำมันมะกอกไปนะคะเราจะใช้น้ำมันพืชก็ได้นะคะ จะใช้น้ำมันแล้วก็ใส่พริกแกงไปเลยค่ะ ผัดได้กลิ่นหอมแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะอย่าเยอะ แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ พอกุ้งยังไม่ต้องสุกมากกุ้งแบบหน้าตาแบบนี้แบบ กึ่งสุกกึ่งดิบ ซอสหอยไปนิดนึง ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนิดนึง รสดีไปนิดนึง น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ เอาที่รสชาติตัวเองชอบนะคะ ใส่น้ำเพิ่มตามไปอีกนิดนึง มีแต่อย่างละนิดนะคะ นี่ ออกมาให้พริกแกงเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ใส่สตอไปเลยนะคะ โรยไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วเราก็เทใส่จานเลยนะคะ ว้าว หน้าตาน่ากินมาก